สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมาคุยกันถึง 5 เหตุผลดีๆนะครับว่าทำไมนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจึงควรเลือก iPad นะครับ ผมจะได้รับหน้าที่ใน หัวข้อย่อยหัวข้อแรกนะครับ ก็คือหัวข้อ iPad นั้นทรงพลังพกพาง่าย แล้วก็ใช้งานได้อเนกประสงค์นะ เหตุผลที่ iPad ที่ทรงพลังพกพาง่าย แล้วก็ใช้งานได้อเนกประสงค์เนี่ยเราเนี่ยควรจะแจ้งให้นักเรียนนักศึกษาทราบนะครับว่า iPad เนี่ยมันมาพร้อมกับขุมพลังและก็ความสามารถอย่างที่เราเนี่ยต้องการจากคอมพิวเตอร์เลยนะครับ พร้อมด้วยความอเนกประสงค์ ความสะดวกในการพกพา ความเรียบง่ายในการใช้งานที่พบได้ใน iPad เท่านั้นนะครับ ตัว iPad OS เนี่ยออกแบบมาเพื่อ iPad โดยเฉพาะนะครับ เพื่อที่จะมอบประสบการณ์การใช้งานที่ไม่เหมือนใคร ทั้งความสามารถใหม่ๆ อันทรงประสิทธิภาพ แล้วก็คุณสมบัติที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้มันก็จะมาสร้างมาเพื่อเพิ่ม มันเป็นการสร้างมาเพื่อจอแสดงผลขนาดใหญ่ แล้วก็ความอเนกประสงค์สำหรับ iPad โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่อาจจะต้องใช้หลายแอปพร้อมกัน ซึ่ง iPad เนี่ยจะช่วยให้ทำงานแบบ multitask ได้ง่าย แล้วก็ไหลลื่นไม่สะดุดนะครับ ตัวนักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Slide Over หรือว่า Split View เนี่ย ในการทำงานหลาย ๆ อย่าง หรือทำงานหลาย ๆ แอปพร้อมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลากคอนเทนต์ไปมาระหว่างแอป แล้วก็ ใช้โดยการสัมผัส หรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ แป้นพิมพ์ที่ เป็นแป้นคีย์บอร์ดของ Apple เนี่ย มันก็จะมีtrackpad อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เหมือนกับ MacBook นั่นเอง เราสามารถสัมผัสบน trackpad ตรงนี้เพื่อลากก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ว่าเราจะใช้งานคุณสมบัติระดับโปรหรือว่าใช้งานแบบ multitask ประจำวันเนี่ย หรือว่าเราจะใช้ประสบการณ์ ของ iPad ที่แบบเต็มรูปแบบในดีไซน์กระทัดรัดเนี่ย เราก็มี iPad ให้เลือกสำหรับทุกไซส์เลยนะครับ เริ่มต้นจาก iPad mini iPad ตัว A16 iPad Air M3 มีทั้ง 11 นิ้วและ 13 นิ้ว แล้วก็ iPad Pro M4 นะครับ ตัวนี้เนี่ย มี 11 กับ 13 นิ้วเหมือนกัน แล้วก็ยังมีอุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Pencil ที่รองรับตัวเมาส์แล้วก็trackpad ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความอเนกประสงค์ให้ตัว iPad เนี่ย เพื่อให้สามารถตอบโจทย์กับนักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยในที่มีความต้องการที่หลากหลายเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็น อีก 4 หัวข้อนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมอยู่ใน 5 เหตุผลดีๆนะครับ เหตุผลที่เหลือก็จะมี แอป iPad ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน iPad ที่ใช้งาน ร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็พวก iPad ที่เป็นสุดยอดเพื่อนคู่ใจในการจดโน้ตพวกนี้ แล้วก็ iPad ที่มีฮาร์ดแวร์ทรงพลังที่ช่วยให้งานเสร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นการพูดถึง performance อื่นๆนะครับ อย่างพวก ตัวชิปประมวลผล ใน iPad รุ่นต่างๆเป็น คู่มือคู่หูที่รู้ใจในการจดโน้ตนะครับ ก็คือเป็นการชูฟีเจอร์ของตัว Apple Pencil นั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นการทำงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปต่างๆ อย่างเช่น Microsoft Office 365 พวกนี้ แล้วก็แอปที่ iPad มีตอบโจทย์ทุกการใช้งานใน App Store นะครับ มีมากกว่า 100,000 มีมากกว่าล้านแอปนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นแอปของ iPad เนี่ยจาก 200,000 เป็น 500,000 แอปแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ